การที่ผู้หญิงกับผู้หญิงมีเพศสัมพันธ์กัน ถือว่าเป็นการเสียตัวหรือเปล่าคะ
เออ น่ารักมากเลย เป็นคำถามที่ตอบยากจริงๆนะสมัยก่อนเขาบอกว่าผู้หญิงจะเสียพรหมจารีไปใช่ไหมครับก็ต่อเมื่อฝ่ายชายนำอวัยวะเพศชายล่วงล้ำเข้าไปในจุดซ่อนเร้นผู้หญิงแม้องคุลีหนึ่ง นะครับหมายความว่าถ้าแตะๆข้างนอกนี่ยังไม่เสีย นะครับนั่นเป็นคำจำกัดความนะครับแล้วเราก็ใช้คำว่าเสียตัวได้ตัวพรหมจารีอะไรต่างๆพวกนี้มาทำให้ผู้หญิงนะครับ เสียเปรียบเสียเปรียบไหมน้อง เวลาเขาบอกเราเสียตัวเราเสียเปรียบไหม ทำไมเราไม่คิดว่าเราได้ตัวอีกคนบ้างอะ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราอย่าไปพูดครับเรื่องเสียตัวหรือเรื่องได้ตัวการมีเพศสัมพันธ์คือการที่คนสองคนมากระทำกิจกรรมบางอย่าง นะครับกิจกรรมบางอย่างซึ่งจะเป็นการแสดงความรักหรือการตอบสนองต่อความต้องการตามธรรมชาติซึ่งมันเกิดขึ้นและทำให้มันเกิดความสุขสมร่วมกันอันนั้นก็เป็นเพศสัมพันธ์ฉะนั้นเพศสัมพันธ์จึงไม่ใช่การนำอวัยวะเพศชายไปใส่อวัยวะเพศหญิงหรือนำอวัยวะเพศชายไปใส่ในอวัยวะเพศชายอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ เพศสัมพันธ์ก็คือการที่คนสองคนนะครับมาแสดงกิจกรรมบางอย่างนะครับเมื่อแสดงออกก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเพศและมีความสุขเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับเสียตัวไม่เกี่ยวกับได้ตัวนะครับ